สวัสดีวันจันทร์ที่ 14 มีนาคม 2565 นะครับ ช่วงนี้ก็เป็นเวลาเที่ยง5:32 นาทีนะครับ ก็เราเริ่มอัดคลิปกันเวลานี้นะครับ ก็จะมาดูกันเลยนะครับว่าสแกนยังไงนะครับ วันนี้จะสแกนหุ้นต่ำกว่า 2 บาทนะครับ เข้าไปที่ค่าการตั้งค่านะครับ ก็จะมีการตั้งค่าว่า มีราคาไม่เกิน 2 บาทนะครับ แล้วก็มี volume แต่ 9,000 นะครับ ขึ้นไปถึง 1 billion นะครับ แล้วก็มีlinear regression นะครับ 100 วันนะครับ แล้วก็มีBollinger Band นะครับ 20 วันนะครับ แล้วก็มี Price Action นะครับ Price Action เป็นเปิดมาต้องราคามากกว่าราคาเดิมนะครับ ก็คือราคาทำ high เดิมนะครับ ก็คือว่าต้องเปิดมาราคามากกว่าราคา high เดิมเหมือนเปิดกระโดดขึ้นมานิดหนึ่งนะครับ แล้วก็ sort by trade แล้วก็ save แล้วก็กด run screen ขึ้นมานะครับ ก็จะได้มาประมาณนี้นะครับว่ามี5ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราลองไล่ดูทีละตัวนะครับ ตัวแรกก็จะเป็น PRIME นะครับ Prime นะครับ จากตรงนี้ก็จะเห็นว่าเป็นแนวโน้ม กำลังจะขึ้นอย่างสวยงามนะครับ ตัวนี้ก็แม้ว่าจะเป็นจังหวะ sideway นะครับ ตัวนี้ไม่แนะนำให้ถือยาวนะครับ แนะนำให้ถือทำกำไรระยะสั้นๆนะครับทำกำไรสั้นๆนะครับ ก็ ทำกำไรตอนนี้ต้นทุนอยู่ที่ประมาณสักราคาที่ประมาณ 1.58 นะครับ ก็ ทนถือไปที่ราคา 1.73 นะครับ ต้องทนถือไปที่ราคา 1.73 นะครับ ถึงจะได้กำไรนะครับ ก็ต้นทุนอยู่ที่ 1.58 นะครับ แล้วก็ทนถือไป ถึง 1.73 ก็จะค่อยๆ sideway ขึ้นไปเรื่อยๆ จนถึง 1.73 ก็ทำการคัดออกนะครับอันนี้ก็คือราคาต้นทุน แล้วก็ราคาคัดเอากำไรนะครับ ไม่แนะนำให้ถือยาวนะครับ ก็ เราดู MACD เพื่อ ดูว่าเขาจะ มีโอกาสขึ้นไปได้ มีโอกาสยังไงนะครับในการขึ้นไป MACD ขึ้นมาก็ตอนนี้ก็คือตัวเส้นสีเขียวเหนือเส้นสีแดงก็กำลังค่อยๆย้อนกลับขึ้นไป ตัวนี้ก็จะพุ่งขึ้นแรงถ้าเกิด MACD อยู่เหนือตัว Signal นะครับตัวนี้ก็คือยังค่อยๆขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ ดูจากแท่งเทียนก็จะเห็นว่าเป็นโดจินะครับ ถ้าเป็นโดจิสีเขียวก็จะมีโอกาสกระโดดพุ่งขึ้นต่อ แต่ถ้าเป็นสีส้มก็ค่อยๆ sideway ก็ด้านข้างก่อนที่จะราคาไหลขึ้นไปให้กำไรที่ 1.73 นะครับสำหรับตัว PRIME นะครับ ถัดมานะครับ TVD นะครับ TVT นะครับ TVT ก็ เป็นจังหวะขาขึ้นนะครับ ตัวนี้ก็สามารถที่จะทำเป็น VI ได้นะครับ เนื่องจากว่าราคา sideway up ขึ้นไปนะครับ ก็ อาจจะซื้อไว้แล้วก็ทิ้งไว้สัก 2-3 วันนะครับ ราคาก็จะ sideway down ลงมานะครับ จะเห็นว่าจากการที่เขาเข้ามาอยู่ในกรอบนะครับ เมื่อเข้ามาอยู่ในกรอบเสร็จเขาก็จะวิ่งขึ้นไปชนด้านบนของกรอบ linear regression แล้วก็ sideway มาชนด้านล่าง แล้วก็ sideway ขึ้นด้านบนนะครับ ก่อนที่จะ sideway ล่วงลงล่วงลงมานะครับ แล้วก็พุ่งขึ้นไปนะครับ ก็ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่จังหวะของตัว Bollinger Band นะครับ ก็คือถ้าราคาอยู่เหนือ Bollinger Band ราคาก็จะค่อยพุ่งขึ้นไปนะครับ ตอนนี้ก็ราคาก็อยู่ด้านบนของ Bollinger Band แล้วก็อยู่ด้านบนของ Linear Regression เพราะฉะนั้น แน่นอนว่าราคาตัวนี้เมื่อพุ่งถึงตัว linear regression ด้านบนก็จะมีการ sideway down ลงมานะครับ เราก็รอรับได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่จังหวะราคารอรับนะครับอยู่ที่ 1.03 นะครับ ถ้าเกิดเราเข้าที่ 1.03 ได้เราก็ทิ้งยาวไปเลยนะครับ เพราะว่าราคาก็จะค่อย sideway up ขึ้นไปที่ linear regression ด้านบนก็คือ 1.04 1.40 นะครับ ตัวนี้ก็คือถ้าเกิดท่านเข้าตอนนี้ราคาที่ประมาณต้นทุนอยู่ที่ประมาณ 1.25 นะครับ แล้วก็ กำไรที่คาดว่าจะได้ก็อยู่ใกล้ๆครับที่ 1.33 นะครับ ซึ่งจริงๆ ตัวนี้จะ sideway มาด้านข้างนะครับ ก็ช่วงเวลานี้ก็ถือว่ายังไม่ใช่เวลาที่จะเข้านะครับ แต่ว่าถ้าเกิดท่านจะเข้าก็เข้าได้นะครับ ถ้าท่านมี ทุนเหลือสำรองไว้ก็เข้าได้ค่อยๆเข้านะครับ ใช้ การค่อยๆเข้าเป็น ค่อยๆเข้าเป็น routine เป็นสมมติว่าเป็นอาทิตย์นะครับหรือเป็นเดือนก็ได้นะครับค่อยๆเข้าไปนะครับ ตัวนี้ราคาก็จะพุ่งขึ้นไปสูงสุดแล้วก็จะค่อยๆ sideway down ลงมานะครับ ถ้าเกิดท่านรอได้ก็รอเข้าที่ 1.0304 นะครับ เป็นจังหวะเข้าที่ดีนะครับสำหรับ TVT นะครับ ต่อมานะครับ 7 Up นะครับ 7 Up ก็เป็นจังหวะ sideway down นะครับ แต่ว่าราคาจะให้กลับมาไหลกลับมาที่ทำกำไรสั้นๆนะครับ ก็ตอนนี้ราคาต้นทุนอยู่ที่ประมาณสัก 1.06 นะครับ 1.05 1.06 นะครับ โดยที่ถ้าเกิดราคาอยู่เหนือกึ่งกลางของ Bollinger Band ขึ้นไปนะครับ ตัวนี้ Bollinger Band กำลังบีบตัวเข้ามาแล้วนะครับ เมื่อ Bollinger Band บีบตัวเข้ามานะครับ ก็จะมีโอกาสที่จะดีดราคาขึ้นไปแรงเช่นเดียวกันนะครับ ดูจากเดิมๆนะครับว่าเขา ไหลตัวอยู่ ในตัวกรอบของตัว linear regression นะครับ แล้วก็มีการบีบตัวเข้ามานะครับ เมื่อมีการบีบตัวเข้ามาของตัวจังหวะนี้นะครับ ก็จะมีการดีดตัวพุ่งขึ้นไปนะครับ ก็คือหลังจากที่เขาดีดตัวเข้ามา แล้วก็อยู่เหนือตัว เส้นกึ่งกลางของ Bollinger Band ก็จะค่อยดีดตัวพุ่งขึ้นไปด้านบนนะครับ เมื่อถึงจุดด้านบนเสร็จ เมื่อขึ้นไปจุดบนเสร็จก็จะค่อย sideway down ลงมาชนด้านล่าง ก็จะ sideway กลับขึ้นไปด้านบน แล้วก็ sideway ลงมาด้านล่างนะครับ จากนี่มานี่ประมาณเกือบ 2 เดือนนะครับ แล้วก็พุ่งขึ้นไปชนด้านบนก็ sideway down ลงมานะครับ แล้วก็ sideway มาเรื่อยๆจนกระทั่ง3เดือน4เดือนผ่านมาก็มีโอกาสจะพุ่งขึ้นไปชนด้านบนอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นกำไรตรงนี้ก็คือ 1.05 ถึง 1.11 นะครับ เป็นกำไร 1.05 ถึง 1.11 ครับ เป็นกำไรเบื้องต้นนะครับ เมื่อได้เสร็จท่านก็cut เอาออกไปนะครับ เนื่องจากว่าเป็นหุ้นจังหวะขาลงนะครับ ตัว 7 Up นี้ยังคงอีกยาวนะครับ กว่าที่จะกลับคืนไปที่ 1.3 1.4 1.5 อะไรพวกนั้นนะครับ เป็นจังหวะขา sideway down นะครับ ขาลงนะครับ ตัวถัดมานะครับ U-P นะครับ U-P ตัวนี้ก็เป็นจังหวะ sideway up นะครับ ก็ถือยาวได้นะครับ เพราะว่าจังหวะก็คือแนวโน้มเขาออกจาก sideway down นิดเดียวนะครับ แต่ประเด็นก็คือเขาจะค่อยๆ ยกสูงยก low ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ก็เป็นการ rebound กลับมาของราคานะครับ ราคา rebound กลับมาเมื่อ 2-3 วันเมื่อ4-5 วันก่อนนะครับ เป็นการเด้งของเซ็ตนะครับ เมื่อ set เด้งขึ้นมานะครับ ก็ราคาก็ rebound กลับขึ้นมานะครับเมื่อเช้าตอนเช้ามาเปิดมาเซ็ตมีการร่วงลงมาก่อนนะครับ ราคาก็ทำท่าจะลงมานะครับ แต่ประเด็นก็คือว่า พอได้มาสักพักราคาเซ็ตก็ติดกลับขึ้นมานะครับ บวกอยู่1กว่านะครับ ตอนนี้ก็หวังว่าจะบวกต่อไปนะครับ เพราะว่าราคาตัวนี้จะ sideway ขึ้นมานะครับ ต้นทุนตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 1 บาทนะครับ 1.03 นะครับกำไรที่คาดว่าจะได้คืออยู่ที่ประมาณ 1.24 นะครับ ตัวนี้คือต้นทุนเข้าที่ 1.03 แล้วก็ รอจังหวะโอกาสให้พุ่งขึ้นไปที่ 1.24 นะครับก็เป็นกำไรเบื้องต้น แต่จริงๆเขาสามารถวิ่งขึ้นไปที่ 1.36 นะครับ จะเป็น 2 จังหวะนะครับ ก็คือเขาจะพุ่งขึ้นมาถ้ากำไรให้กำไรที่ 1.23 แล้วก็ อีกกำไรอีกตัวช็อตหนึ่งก็อยู่ที่ 1.36 นะครับ ก็ต้องทนถือให้ได้นะครับ ถ้าเกิดท่านอยากจะได้กำไรต้อง ทนว่าเขา จะมีการขึ้นขึ้นลงลงนะครับ มีทั้งเขียวเขียวแดงสลับกันไปนะครับสำหรับแท่งเทียน แต่ถ้าเกิดท่านดูตรงนี้ก็จะเห็นว่าแท่งเทียนตอนนี้ก็เป็นลักษณะมีไส้เทียนยาวอยู่ด้านล่างนะครับ ก็คือเปิดมาแล้วเป็นไส้ แท่งเทียนคล้ายๆตัวนี้นะครับ ก็คือมีไส้เทียนอยู่ด้านล่างนั่นก็หมายความว่าในวันถัดไปก็มีโอกาสจะกระโดดขึ้นไปนะครับ สำหรับตัว U-P นะครับ แล้วเราถ้าเกิดเราดูจาก MACD ก็จะเห็นว่าราคานั้นก็เส้นสีเขียวเหนือเส้นสีแดงเนี่ยก็เป็นบ่งบอกว่าราคากำลังจะพุ่งขึ้นมา แล้วก็ใกล้จะพุ่งขึ้นไปที่เส้นสัญญาณนะครับ ก็ต้องรออีก นานนิดหนึ่งนะกว่าจะขึ้นไปถึงเส้นสัญญาณนะครับ ราคาก็จะค่อย sideway กลับขึ้นไป ก็เป็นจังหวะให้เราเข้าเก็งกำไร แล้วก็จังหวะที่จะรอให้กำไรกลับคืนมาได้ง่ายๆ สบายๆ แบบนี้นะครับ BROOK นะครับ BROOK ตัวนี้ก็รอมานานนะครับลังจังหวะก็คือเป็นแนวโน้ม ขาขึ้นเรียบร้อยนะครับ เนื่องจากว่า ไอ้ MACD นั้นใกล้จะพุ่งขึ้นไปแตะเส้นสัญญาณนะครับ ก็ถือได้ว่าเป็นขาขึ้นนะครับ แม้ว่าวันนี้ก็volume ยังคงเข้าเบาบางนะครับยังไม่มีแต่ว่าราคานั้น เป็นแท่งเทียนบอกว่า ในวันถัดไปก็จะมีโอกาสพุ่งขึ้นต่อ ในวันนี้ก็มีการเปิดกระโดดขึ้นเป็นสีเขียวนะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่หุ้นเปิดกระโดดขึ้นเป็นสีเขียว นั่นก็หมายความว่าในวันถัดๆไปนั้นโอกาสราคาหุ้นจะค่อยๆสูงขึ้นไปนะครับ ตัวนี้BROOK นะครับ ราคาอยู่ที่ 0. 0. ประมาณ 0.97 นะครับ หรือ 0.996 นะครับ 0.94 นะครับ ราคาต้นทุนอยู่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ราคาจะไหลขึ้นไปที่ราคา 1.25 นะครับ ตัวนี้ก็คือว่าเมื่อเขาบีบ Bollinger Band เข้ามานะครับ แล้วก็ราคายืนเหนือกึ่งกลางของ Bollinger Band ก็หมายความว่าราคาจะค่อยๆ sideway กลับขึ้นไปด้านบนนะครับ ที่ราคา 1.26 นะครับ ตรงนี้ก็เป็นจุดสูงสุดของการทำกำไร แต่ว่าถ้าเกิดท่านอยากจะถือกำไรก็ปล่อยถือยาวไปเลยนะครับ เป็น VI ได้นะครับ ก็ ทนถือยาวหน่อยนะครับ เพราะว่าราคาเมื่อไปถึงด้านบนสุดปุ๊บเขาก็จะ sideway ลงมาด้านล่างนะครับ ก็จะเป็นจุดให้เข้ารับอีกครั้งหนึ่ง หรือว่าท่านเข้าที่ตรงนี้ราคาที่ตรงประมาณนี้ 1.94 นะครับ ที่10,000แล้วก็รอให้เขาขึ้นไปที่ข้างบนถ้าก็ทำกำไรได้เท่าไหร่ ถ้าเกิดท่านอยากไม่อยาก ท่านก็รอให้เขากลับลงมาที่ประมาณราคาที่ 0.88 ท่านก็ใส่อีก10,000ใส่ตอนแรกก็ใส่ที่ 0.94 10,000 แล้วก็มาใส่ที่ 0.88 อีก 10,000 ก็เป็น 2 เท่า แล้วก็รอจังหวะให้เขา sideway กลับขึ้นไปด้านบน ท่านก็ เอาออกมา ตัวนี้ก็จะเป็น ได้จังหวะกำไรทั้ง 2 ทางนะครับ2เด้งประมาณ 2-3 เด้งนะครับ ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็อยากให้ทุกคนได้กำไรนะครับ ก็เลย แนะนำให้ท่านประมาณนี้นะแล้วแต่จะได้หรือไม่ได้อยู่ที่ท่านลงทุนนะครับ ถ้าเกิดท่าน ลงเข้าไปแล้วนะครับ แล้วก็ราคาเขา sideway down ต่ำลงมาท่านต้องทำใจให้ได้นะครับ ว่าราคาก็ต่ำลงมาก็อาจจะต่ำลงมาตรงประมาณเส้นด้านล่างสุดของตัว linear regression นะครับ ตรงนี้นะครับ ราคาก็อาจจะกลับมาที่ 0.84 นะครับในอนาคตนะครับ เพราะฉะนั้นท่านไม่ต้องตกใจนะท่านทราบอยู่แล้วนะครับ ว่าราคามันจะพุ่งขึ้นไปสูงสุดที่เท่าไหร่ แล้วก็จะลงมาต่ำที่สุดที่เท่าไหร่ ท่านต้องทำใจให้ได้นะครับ ก็เหมือนกับว่าราคามันก็ไปแค่นี้แต่ราคามันจะไม่ over ตัวกรอบนะครับ จะ over ไปนิดหน่อยนะครับ เหมือนกับขึ้นไปสูงสุดตัวนี้ก็จะเกินตัว linear regression นิดหน่อย แล้วก็สุดท้ายก็พุ่งเข้ามาอยู่ในกรอบแล้วก็ sideway มาเรื่อยๆนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่ามาได้อย่างสวยงามนะครับ ก็จะประมาณใกล้จะ 30 วันก็จะค่อย side ขึ้นไปด้านบนนะครับ เมื่อชนด้านบนเสร็จก็จะ sideway down ลงมานะครับ เป็นประมาณนี้นะครับ ท่านต้องทำความเข้าใจก่อนนะครับว่า ท่านจะเก็งกำไรแบบนี้ยังไงนะครับ ท่านต้องทำใจให้ได้นะครับ อย่าไป กังวลให้มากนะครับ ถ้าเกิดท่านเข้าตัวนี้เพราะว่ามันเป็นจังหวะ sideway up นะครับ ก็ถือยาวได้เลยนะครับสำหรับหุ้น BROOK นะครับ ออนไลน์ท่านก็เก็งกำไรกันก็เก็งกำไรกันได้เลยนะครับ ท่านที่เข้าไว้ก็ รอรับกำไรสั้นๆนะครับ ก็ที่ประมาณ 1.1.2 23 24 25 นะครับ ประมาณนั้นนะครับ ถัดมานะครับตัว SKE นะครับก็เป็นกำไรระยะสั้นๆ เช่นเดียวกันนะครับ ก็ตอนนี้ราคาเป็นสีแดงแล้วก็มีทั้งไส้เทียนด้านล่างนะก็หมายความว่าราคาถัดมาก็จะมีโอกาสเปิดบวกขึ้นไปเป็นสีเขียวด้านบนนะครับ ในวันถัดไปนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ต้นทุนอยู่ที่ประมาณ 0.87 นะครับ ต้นทุนอยู่ที่ 0.87 เข้าเสร็จปุ๊บ ราคาก็จะค่อย sideway ไปที่ประมาณราคา 0.9394 นะครับ ถึงตรงนี้ท่านก็cut เอาออกไปนะครับเนี่ยท่านได้กำไรเรียบร้อย อันนี้มันจะเป็นจังหวะสั้นถ้าสมมุติว่าท่านอยากจะหารายได้พิเศษจาก ตรงนี้ในวัน 2 วันนี้ราคาก็ รอพุ่งนะครับ ก็ มีทั้งแต่ว่าจะมีvolumeเข้านิดหน่อยนะครับ แล้วก็มี MACD บ่งบอกว่ากำลังจะพุ่งขึ้นไปนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้แน่นอนแล้วก็มีแท่งเทียนบอกว่าราคาเปิดกระโดดขึ้นเป็นสีแดงก็หมายความว่า มีโอกาสที่จะตกลงมาหรือไปด้านข้าง แต่ประเด็นคือเขาจะไม่ต่ำกว่ากึ่งกลางของตัว linear ไอตัว Bollinger Band นะครับ แล้วถ้าเกิดพุ่งขึ้นไปเหนือ linear regression กึ่งกลางก็จะมีโอกาสดีดขึ้นไปที่ 0.94 นะครับเพราะฉะนั้นก็ได้กำไรแน่นอนนะครับ ตัวนี้ก็เป็นจังหวะสั้นๆนะครับกำไรที่สูงสุดที่สุดก็อยู่ที่ 0.94 นะครับท่านนักลงทุนที่เคารพครับประมาณนี้นะครับ ตัวถัดมานะครับตัวสุดท้ายนะครับตัว NWR นะครับ NWR ก็โอ้โหเป็นจังหวะขาขึ้นเช่นเดียวกันนะครับ เนื่องจากเมื่อเช้านี้มีการเปิดลบลงมาของเซ็ตนะครับ แล้วตอนนี้ก็คือเป็นจังหวะดีดกลับขึ้นมาราคาต้นทุนอยู่ที่ 0.86 นะครับ ราคาต้นทุนอยู่ที่ 0.86 นะครับกำไรที่คาดว่าจะได้รับก็อยู่ประมาณที่ 1.002 นะครับราคาอยู่ที่ 1.02 ที่จะได้กำไรนะครับก็คือตอนนี้เข้าที่ 0.86 แล้วก็รอให้ได้รอ sideway ขึ้นไปที่ 1.02 นะครับ ก็ต้องรอจังหวะ sideway ขึ้นไป จะเห็นว่าหลาย ๆ ตัวก็คือตั้งแต่เริ่มต้นที่เราบอกให้เข้าตั้งแต่แถวบริเวณ 0.81 นะครับตั้งหลายวันก่อนนะครับที่ มีการดูหุ้นจากการสแกนของแล้วก็ดูจากการที่นักลงทุนต่างประเทศเข้านะครับ ก็จะมีบ้างนะครับในตัว NWR ก็อยู่ในคลิปเก่าๆนะครับใน 2-3 อาทิตย์หรือว่าในราวๆนี้นะครับ ก็จะมาดูว่ารายการค่อยๆเข้าค่อยๆขยับขึ้นมาแบบนี้นะครับ แล้วก็จะ sideway ขึ้นไปด้านบนนะครับ ราคากำไรก็จะได้อยู่ที่ประมาณ 1.02 นะครับดังนั้นตัวนี้ก็ ท่านก็มาคอยทำกำไรจากตัวนี้นะครับ ก็ราคาก็จะค่อยๆ sideway กลับขึ้นไปนะครับ ก็หลาย ๆ ตัวก็จะค่อยๆ sideway ขึ้นไปนะครับ เพราะว่าเขามีการจุดตั้งต้นแล้วก็ค่อยๆไหลขึ้นไปนะครับ ถ้ามีแท่งเทียนที่มีไส้เทียนอยู่ด้านล่างนะครับ ในวันถัดไปราคาก็จะค่อยๆ ยกตัวสูงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็เป็นแนวโน้มให้ท่านเข้าใจกันอย่างเบื้องต้นนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็เพื่อให้ทุกท่านได้กำไรนะครับ แล้วก็เมื่อได้กำไรเสร็จก็กลับมาสมัครสมาชิกช anel นี้ไว้นะครับ อันนี้แค่เดือนละ 35 บาทนะครับ น้อยกว่าค่าตงเยอะนะครับ แต่ว่าประเด็นคือเราจะแนะนำหุ้น ในจังหวะเข้าเก็งกำไร ถ้าเกิดท่านเอาเงินแค่ 35 บาท สมัครใน YouTube นะครับเพื่อปลอดภัยกว่านะครับ ผ่าน YouTube จะปลอดภัยกว่าลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับ อยู่ในช่องด้านล่าง เดี๋ยวถ้าเกิดท่านใดท่านยังไม่เห็นยังไงก็จะนำลิงก์มาให้ท่านฝากไว้นะครับ ท่านก็ทำตามขั้นตอนในลิงก์นะครับ ก็ทำตามให้ได้นะครับมันคงไม่ยากนะครับ แล้วก็มันปลอดภัยที่สุดนะครับในการสมัครสมาชิกนะครับ ยังไงก็ฝากแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วพบกันในคลิปถัดไป สวัสดีครับ